มาเปิดประเด็นค่ะไม่ต้องไปไหนจัสตินแกนนำคณะราษฎรได้ประกันตัวแต่ต้องนอนคุกต่อเหตุคดีเก่ายังไม่จบจ่อคิวรอยาวเหยียดค่ะ จากกรณีที่ทางด้านของทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนค่ะได้ทำเรื่องยื่นขอประกันตัวแกนนำราษฎรที่ยังอยู่ในเรือนจำคือไม้พานุพงศ์อานนท์นำพาและจัสตินชูเกียรติโดยเมื่อเวลาประมาณ 11:08 น.ที่ผ่านมาทางด้านของศาลอาญาค่ะก็มีคำสั่งอนุญาตให้ประกันตัวนายชูเกียรติแสงวงศ์โดยกำหนดเงื่อนไขห้ามกระทำการให้สถาบันเสื่อมเสียเช่นเดียวกับจำเลยคดี 112 ก่อนหน้านี้และตีเงินประกันจำนวน 200,000 บาทพร้อมมีคำสั่งให้กักตัว 14 วันหลังออกจากเรือนจำทั้งนี้ทางด้านศาลค่ะก็ได้มีการยื่นเงื่อนไขเดียวกันกับทางด้านของนายสมยศพฤกษาเกษมสุขและนายจตุพัฒน์บุญพัฒรักษ์รักษาหรือว่าไผ่ดาวดินสองแกนนำกลุ่มราษฎรที่ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวไปแล้วก่อนหน้านี้คือห้ามทำกิจกรรมที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ห้ามเดินทางออกนอกราชอาณาจักรและกำหนดให้มาศาลตามนัดด้วย และเมื่อเวลา 14:57 น.ศาลอาญาค่ะมีคำสั่งอนุญาตให้ประกันตัวนายอานนท์นำพาและนายพานุพงษ์จัดนอกโดยวางหลักประกันเป็นเงินสดคนละ 200,000 บาทและกำหนดเงื่อนไขห้ามกระทำการให้สถาบันเสื่อมเสียเช่นเดียวกับจำเลยคดี 112 อื่นโดยทั้งสองจะได้รับการปล่อยตัวที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ล่าสุดค่ะทางด้านของนายกฤษดางนุจรัตน์ทนายความจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนก็ได้เปิดเผยความเคลื่อนไหวของทั้ง3แกนนำราษฎรว่าหลังจากนี้ศาลจะมีหมายปล่อยตัวไม้และอานนท์ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติที่ทั้งสองได้รักษาตัวอยู่ต้องรอความเห็นจากแพทย์ผู้รักษาว่าทั้งสองจะต้องกักตัวต่อเป็นระยะเวลาเท่าใดแต่จากรายงานผลตรวจล่าสุดพบว่าทั้งสองอยู่ในระยะปลอดภัยแล้วคือปลอดเชื้อคาดว่าทางครอบครัวจะเดินทางไปรับที่โรงพยาบาลและพาไปกักตัวที่บ้าน อย่างไรก็ตามในส่วนของนายชูเกียรติแสงวงหรือว่าจัสตินคาดว่ายังไม่ได้รับการปล่อยตัวในวันนี้เพราะเจ้าตัวยังมีคดีอาญามาตรา 112 อีก 2 ศาลที่ทั้งศาลอาญากรุงเทพใต้และที่ศาลอาญาธนบุรีซึ่งทนายความก็มีการเตรียมยื่นเงื่อนไขการขอปล่อยตัวชั่วคราวแบบเดียวกันกับศาลอาญาถนนรัชดาทิศทางการปล่อยตัวคาดว่าจะเป็นไปได้ดีส่วนผลการรายงานตรวจโควิด -19 ของจัสตินพบว่าขณะนี้จัสตินปลอดเชื้อแล้วค่ะ